กวามจากฟินแลนด์มันเอ้เวลาเวลาเราตัวอากาศหนาวมันจะเปลี่ยนสีเหรอใช่ลองเปิดออะไรเนี่ยตะพนกเลโอ้ดีแด้วยเด้อ๋ยนเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรขอดูหน่อยพี่ขอดูหน่อยเปสีเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรดูเดี๋ยวดู โอ้ยโอ้ยีมันมันเปลี่ยนสีเป็นสีทองโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นคุณหญิงคุณนายแล้ววันนี้เฮ้ยเพื่อนกันบอสเลี่ยนใส่สวมบนนน ทำได้ไหมโอ้ยมดีเลยเอาทไมมันเปลี่ยนสีเปนสีอกจไไเล็กหรือใหญ่เล็กก็ไปเปลี่ยนเอาเป็นคุณนาย้เทีนี้เขาบอกใส่ได้ไหมไม่ได้เอเนี่มันจะยืดเอ้ยมันจะยืดเียเจียยยดเียเเียเเียเีย